จากวัดโพเก้าต้นนะครับพี่น้องครับเราได้เห็นวีรกรรมของพี่น้องหมู่บ้านบางระจันซึ่งสร้าง วีรชน ในโอกาสถัดมา สิบเอ็ด คนนะครับแล้วก็ชาวบ้านหมู่บ้านบางระจันที่ยืนหยัดต่อสู้กับกองทัพพม่าถึง แปด ครั้ง เรากำลังจะไปที่ วัดพิกุลทองเย็นนี้เราจะนอนที่นั่นแต่ก่อนจะถึงวัดพิกุลทองไปดูตำนานของ เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำน้อยก็คือหลวงพ่อแพร เราไปดูอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับซึ่ง หาดูได้ยากมากๆบนผืนแผ่นดินไทยแต่มีอยู่ที่นี่ครับจังหวัดสิงห์บุรีก่อนถึงวัดหลวงพ่อแพรนิดเดียวนะครับคือการต่อเรือโบราณไปดูกันนะครับ ตามปั่นเพื่อเธอไปครับ
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เราก็มาถึง อู่ต่อเรือนะเขาเรียกอู่ต่อเรือเนาะ
ครับ
เป็นผู้
ซ่อมเรือด้วย
ซ่อมเรือภูมิปัญญาชาวบ้าน ก็มาเจอเอ่อเจ้าของอู่หนุ่มรูปงาม ก็จะขอสอบถามนะครับอยากจะถามว่าเอ่อบอกชื่อก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ที่ไปที่มาประวัติเขาก็เล่าให้เราฟังสิ
ผมชื่อสุเทพเทียนแก้ว
ครับ
อยู่หมู่บ้านหมู่ที่ห้าโพประจักษ์บ้านจำปาทอง ตำบลโพประจักษ์อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ครับ
ก็คือใจรักอ่ะตอนแรกก็ซื้อมาสามลำก็ใจรัก
ใจ ซื้อมาซ่อมเล่นๆ
ครับ
เอามาซ่อมเล่นๆน้ำท่วมน้ำปีนั้นน้ำท่วมขายไปได้สามลำไว้สามลำ
พอดีมันน้ำช่วงนั้นน้ำไม่ค่อยท่วม ใช่
เพราะไว้ใช้ที่บ้านขายของด้วย
อ๋อเริ่มต้นจากทำทำ
ทำมา
ซ่อมเล่นๆก่อน
เล่นๆก่อน
ทำเล่นๆก่อน
ครับ
นี่
ชอบใจรัก
พอพอเห็นก็ ไม่ได้ผลประโยชน์ก็อ๋อ
พ่อ ประวัติที่แรกที่พ่อจะมาทำเรือนะ
ครับ
พ่อเก็บเรือหมูลำนี้ได้หัวเรือหมูลอยน้ำมา
อ๋อ
อ๋อนี่หัวเรือหมู
หัวเรือหมูมันลอยน้ำมาครับ
คิดว่าน่าจะเป็นนิมิตอันดี
พายไปฝั่งโน้น
ครับ
ครับ
พ่อเขาพายไปเก็บฝักปอดไปเจอหัวหัวเรือหมูก็เอาขึ้นมาเอ๊ะพ่อเอามาทำไม พ่อเขามา ก็มาเฉยๆที่ยังไม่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 ได้บอกเล่าอะไรอะไรละ ทีนี้พ่อเขาก็ไปซื้อเรือเก่าๆมาผมบอกพ่อเอามาทำไมบอกเอามาซ่อม ซ่อมไว้ใช้เรือไม่มีที่บ้านไม่มีครับ ประวัติที่แรกเลยนะ
อืมอืม
แล้วพอมาเริ่มเริ่มมาก็ ทีนี้พอเราซ่อมอยู่หน้าท่าคนก็มารู้ว่าเราซ่อมเรือ ก็เอามาให้ซ่อมมาเป็นร้อยๆลำเลยนะ
สมัยก่อนน้ำท่วมไหมครับ
เป็น เมื่อก่อนยังไม่ท่วมมาท่วมปีสี่เก้า
ปีสี่เก้าอ่ะสี่เก้าเต็มที่เลย
ยังไม่ท่วม
โอ้มาถึงเป็นร้อยลำเลยเนาะ
เป็นร้อยครับ หลายร้อยอ่ะ
อืมอืมแถวนี้ทั้งนั้น
ยันยุทธยา ยุทธยาแยกโคราเชตนะครับเอาไปขายต่ออีกที
อืม
ก็ทำไม้เรื่อยแถวนี้เกือบทั้งนั้นเลยครับ เยอะมากทั้งเรือขุดเรือต่อเพียบ
ครับ แล้วก็ เป็นรายได้ที่ดีไหมครับเป็นยังไงครับ
เป็นรายได้ที่ดีไหม
ไม่ต้องอืม
มันก็ไม่ค่อยดีแต่ถามว่าผมทำเพื่อใจรักไงผมชอบไง
อ๋อ
ทำบางทีทำได้มั่งมานิดนิดหน่อยผมก็เอาพอค่าไฟค่าน้ำอะไรเงี้ย แต่มันใจรักไงคืออยากทำอยากซ่อมเหมือนพ่อไง
ทำต้องทำให้สวยด้วยให้
สวย
ทำให้สวยนะ
ดีด้วยสวย
ต้องใจเย็นครับ
แต่เรือสวยแน่
แล้วทำกันแบบ
ทำต้องให้ดีด้วย
ยังไงคือ มีมีแค่สองคนพ่อลูกหรือว่ามีคนอื่นมาช่วยอะไรด้วย
ระบบครอบ ระบบครอบครัวระบบครอบครัว
แค่กับผมสองคนแต่ถ้างานแบบเยอะๆจะจัดอะผมใช้ลูกหลานจ้างลูกหลานทำแบบเนี้ยไม่แพงมากก็ร้อยสองร้อยใช่ปะ
ครับครับ
ทำไปเรื่อย
อ๋อก็ได้ค่าขนมไปเด็กๆอะไรเงี้ยนะ
ไม่มีอะไรมากหรอกวัยรุ่นนะครับวัยรุ่น
ทำได้ทุกอย่างเกวียนซ่อมก็ได้ซ่อมเกวียนก็ได้
เฟียนสีฟัดของโบราณทุกอย่าง
อ๋อ
ครับ อืม
ใจรักถ้าใจไม่รักคงไม่ซ่อมหรอกบางทีก็ลนพังเยอะไงต้อง
เกวียนเนี่ยผมจะรู้จักไปหมดเลยเนี่ยฝัก
ทางนู้นนะครับ
ไหนครับ
มะขามกำบุงอะไร
ที่ผู้ผู้ขังก็เอามาซ่อมเก็บ
มา
รู้จัก
มาซ่อม
ซ่อมครับหลังบ้านมันมีเยอะครับเป็นสิบครับ
อ๋อ
มันไม่มีที่เก็บ
เอามาซ่อมแล้วก็ซ่อมไปก็ส่งส่งหม้อไป
ซ่อม งานรับจ้าง
ส่วนใหญ่ที่ที่ทำเนี่ยในสิงห์บุรีเองหรือต่างจังหวัดเข้ามาทำ
ต่างจังหวัดด้วยครับ
ต่างจังหวัดที่
ชัยนาท สุพรรณตลาดร้อยปีที่ไปส่งนะแล้วก็อยุธยา
เคยไปจอดที่ของถมอ่ะที่หอ
อืม
ลองถม
นาฬิกาไปขาย น้ำท่วมพอดีนะไปจอดนั่น
อ๋อ
เยอะ
ครับ
อ๋อเราบรรทุกไปเองเลยเนาะไปขายตรงเลยครับครับ
ดูเองครับ
ยาง
พ่อค้าอำเภออินกันมาเยอะนะ
มีมีมีอยู่ครับแต่ก็เขาก็ซ่อมได้บางบางนั่นบางบางจุด
ครับ อ๋อส้มในบรรทุกสมมุติว่าถ้าผมเป็นคนแบบ ไม่ได้เอาไปใช้งานอะไรเงี้ยแต่ว่า อยากจะซื้อไว้ประดับบารมีสมมติว่าผมไปเห็นเรือซึ่งคนเขาไม่ใช้แล้วเดี๋ยวผมขอซื้อซากเข้ามาเนี่ยเอามาซ่อม ก็รับทำประมาณนี้รับนะครับ
รับครับรับทุกอย่างนะครับขอเป็นเรือไม้อย่างเดียวครับ
ว่าเป็นเรือไม้นะทำทำได้เลยบางคนแบบคนมีตังค์เนาะ
ครับ
เอาไปเพื่อเพื่อประดับบารมีอะไร
แต่เราต้องรับรับรองคุณภาพว่าเราทำเรือแล้วไม่ไม่มีการรั่วแต่ถ้ายกย้ายอะไรแต่อะไรโทรหาผมเรือไม่ทำให้
อ๋อ อืม
ถ้าคนทำแล้วมันก็ลากดึงมันก็พังฮะ
อืมอ่าเอาไว้ไว้ได้
รั่วกระแทก
ครับ
อาจจะบอกพอบอกราคาได้บ้างไหมครับว่าสมมุติว่าที่ใช้งานสมมติ
ก็ได้ครับ
อ่าผมบ้านบ้านมีสองคนสามคนอะไรเงี้ยเกิดสมมุติน้ำท่วมผมมาซื้อเรือคนจะซื้อเรือประเภทไหน ราคาประมาณสักเท่าไหร่ลองลอง
ได้ครับ ก็แปดพันขึ้นไปครับ
ประมาณแปดพันเป็นเรือไม้
ถ้าสามคนก็ประมาณแปดพันขึ้นไปแปดพันห้าครับ
แปดพันห้า
ไม้สักครับ
ไม่สักเลยเนาะ
สวย
เป็นของใหม่เลยหรือ
ของเก่าก็ได้ของใหม่ก็ได้บางทีก็แล้วแต่คนชอบครับลูกค้า
แล้วแต่
บางทีมาท้ายตัดมาซะแล้ว
เราก็ต้องมาต่อให้เขา
เราต้องหาลายใส่ให้เขา
อะไรเราต้องมีครับ
แล้วถากก็ได้แต่มันน้า
อะไรนี่ก็คืออะไรไม้
หัวเรือครับหัวเรือเก่าๆเนี่ยหัวเรือแบบนี้ครับ
หัวเรือเนี่ย
บางทีคล้ายท้ายหัวท้ายก็ตัดมาเราก็ต้องมีให้เขาต่อได้เสียบต่อได้
อืมอืม
บางทีตัดท้ายมาซะแล้ว
ทำให้เหมือนเดิม ทำให้เหมือนเดิม
ขอชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะครับเผื่อเรา ไปออกอากาศแล้วมีคนจะออเดอร์หรือจะติดต่อสอบถามมานะขออีกสักครั้งครับ
ครับผมชื่อนายสุเทพเทียมแก้วครับ อู่ไม่มีชื่อครับแต่อู่อู่ซ่อมเรือครับ อยู่บ้านเลขที่แปดสิบสามทับสามหมู่ห้าโพประจักษ์อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี เบอร์หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สอง สามครับ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับ เพราะเรือลำนี้เป็นเรือไม้สักเรือขุดทั้งลำแล้วครับ สภาพเดิมๆครับ
นี่พี่ทำเองหมดเลยป่ะครับ
สวยครับ หายากครับผมไว้เก็บให้ลูกค้าดูครับ
ครับ
ส่วนมากจะไม่ได้ไม่ได้ขายเก็บไว้ให้ลูกค้าดูให้ดูว่าเรือหมูต้องทรงนี้หุ่นนี้หัวท้ายต้องเชิด
ต้องเชิดเลย
เชิดขึ้นครับถ้าหัวทิ่มมันจะราคาแล้ว
ไปเล็กซื้อกลองยาวสิบอัน ตีกันตั้งคณะ
เนี่ย
ไม้ตะเคียนนั่งได้ครับ
มาขุดในเรือขุด
อันนี้คือลำนี้คือมีราคาไหม
หมื่นสองพันครับ
อันนี้เรียกเรือม่านนะครับ
เรือมากครับสมัยเก่าเรือขุดครับถ้าเป็นเรือต่อมันจะถูก
พี่
อันนี้ทำขึ้นมาใหม่หรือไงครับเนี่ย
พี่โช
อันนี้เรือเก่าครับเรือเก่ามาก
อ๋อพี่มาซ่อม
ครับเอามาซ่อมซ่อมคือไม่ได้ซ่อมอะไรมากเปลี่ยนแค่ทำแค่ตีกระทง
อืม
แล้วแล้วเวลาจะพายเรานั่งไงเนี่ย
นั่งตรงไหนก็ได้หัวท้ายก็นั่งได้
อ๋อ
คล้ายๆกันนะครับ
นั่งได้สองคนกลางๆนั่งได้ไหมต้อง
ได้ครับ
เก้าอี้มานั่ง
ได้ครับ
สี่ยังได้
นั่งได้นั่งได้สี่คน
อ่ะมาโชว์
ม้า
เรือพายม้าพายม้า
พายม้าเรือพายม้า
พาพายม้าชื่อเขาชื่อ พายม้า
เคยเจอกิมจุนบ้างไหมพี่
โบราณโบราณ โบราณเขาบอก
ยันจุนนะผมขายไปสองลำแล้ว
การเดินทางของปั่นเพื่อเธอยังคงเดินทางต่อไปในจังหวัดสิงห์บุรี สำหรับตอนต่อไปปั่นเพื่อเธอจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมวัดพิกุลทอง ติดตามชมกันได้ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ